เจ๊มดแดง 8 เมษายน 2568 เนอได้ 3 ดาวขั้นสูงสุด ตอกย้ำถึงความโปร่งใสในทุกมิติเนอ รับใบประกาศนียบัตร CAC ระดับ 3 ดาว ขั้นสูงสุดของรางวัล ตอกย้ำถึงความโปร่งใสในทุกมิติการดำเนินธุรกิจ และแสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นในการสร้างความเชื่อมั่นให้กับลูกค้า คู่ค้า และผู้มีส่วนได้ส่วนเสียทุกฝ่าย 25 นี้ BCP จัดพิธีเปิดหน่วยผลิต SAF BCP เผย 25 เมษายนนี้ จะมีพิธีเปิดหน่วยผลิตน้ำมันเชื้อเพลิงอากาศยานยั่งยืน หรือ SAF หลังจากณเดือนเมษายน โครงการมีความก้าวหน้าด้านการก่อสร้างแล้วกว่า 96% และอยู่ระหว่างการเตรียมเดินเครื่องในไตรมาส 2 ของปี 2568 โดยมีแผนเริ่มต้นจากการทดสอบสมรรถนะของโรงงาน และจะทยอยเพิ่มระดับการผลิตไปสู่การดำเนินงานอย่างต่อเนื่องตามสัญญาการจำหน่าย และแนวโน้มความต้องการของตลาด ไทยแอร์เอเชีย เตรียมออกหุ้นกู้ จองซื้อ 8-10 เมษายนนี้ AAV เผยไทยแอร์เอเชีย เตรียมออกหุ้นกู้ มูลค่าไม่เกิน 2,000 ล้านบาทอายุ 2 ปี 6 เดือนดอกเบี้ย 5.50% ต่อปี ขายสถาบันรายใหญ่ เปิดจองซื้อ 8-10 เมษายนนี้ โปรดติดตามข่าวสารเพิ่มเติมได้ที่ HOONINSIDE.com